เอามาซะแนวนี้ก็แนวนี้ซะมา เอาใหม่ โอ้ เขาเล่นแนวนี้ โย่ ขึ้นมาแล้ว เออ แนวนี้แนวนี้แนวนี้ เอื้อยลัดดา ดีจ้า เฮ็ดบ่เป็นนี่ ยังงงอยู่นี่ จักมันแม่นอิหยัง <laughs> โอ๊ยเนาะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จั่งซี้มันต้องร้องเพลงเนาะ จั่งซี้มันต้องร้องเพลง อืม น้องเอ๋ยอย่ามาตั๋วและมาต้ม กินหมากม่วงบ่แซ่บเด้อ คันสิเฮ็ดแบบนี้น้อ บ่ได้เด้ออย่ามาเบ้า เช็กเช็ก แม่น น้องก็ว่าอยู่ ยังงงอยู่นี่มันคืออิหยังนี่ <laughs> น้องยังเล่นบ่เป็นอยู่นี่ โอ๊ย ลอง ลองเล่นไปก่อน คัน คันบ่เวิร์กไปหาไดในต่อต่อเอา ร้องเพลงเล่นจักเพลงสองเพลงเอื้อย ร้องเพลงเล่นก่อน ได้ยินเสียงชัดอยู่บ่เอื้อย เดี๋ยวยังบ่ทันร้อง ยังฮอดบ่ บ่ทันร้องม่วนแหละ เขาดาวปีนี้ข้อยนั้นมีน้ำตา เมื่อคนที่ข้อยฮักนั้นต้องมาบอกลา ข้อยต้องมาเสียใจกับคำเจ้าเว้าออกมา มันบ่ดีปานใดตลอดเวลาที่เราคบกันมา ดีส่ำใดนะที่อ้ายได้เคยได้เฮ็ดที่ผ่านมา คันบ่แม่นคนที่ข้อยฮักข้อยคงบ่ยอมตลอดมา อ้ายบ่คิดบ่ฝันว่าฮักสองเราสิเบิดเวลา ทั้งที่เคยสัญญาเอาไว้ว่าสิเอาเจ้าเป็นภรรยา สัญญากันเอาไว้ เสียงพอดีเนาะ โอเคจ้า Good job เลยครับ ฮันนี่ครับ อ่ามาได้เวลาฮ้องเพลงนะครับ โอ้ยน้อละท่านผู้ฟังเอ้ย ยังคงคิดฮอดเจ้าคนที่บ่เคยฮักกัน ถึงจะผ่านมานานนานที่เจ้านั้นถิ้มข้อยไป ยังคงคิดฮอดเจ้าคนที่บ่มีหัวใจ ตั้งแต่วันที่เจ้าจากไป บ่มีมื้อใดที่ข้อยคิดฮอด เป็นจั่งใดสบายดีบ่ คนคนนั้นดูแลเจ้าดีอยู่บ่ มีความสุขบ่อยู่กับเขา ส่วนตัวอ้ายนี้ อาการแม่งโคตรเหงา เมื่อบ่มีเจ้า นั้นอยู่แบบที่เคย มันคงบ่มีอีกแล้วคำหวานเจ้าในมื้อนั้น มันคงกลายเป็นความรักที่ยังจดจำบ่เคยลืม บ่เคยคิดถึงภาพเก่าเก่าที่สองเราเคยมี เพราะมันเป็นความทรงจำเก่าเก่าที่ยังมี แต่ต่อไปนี้บ่มีอีกแล้วให้เก็บมาฝันกันอย่างนี้ โอ้ ยังคงคิดฮอดเจ้าคนที่บ่เคยฮักกัน ถึงจะผ่านมานานนานที่เจ้านั้นถิ้มข้อยไป ยังคงคิดฮอดเจ้าคนที่บ่มีหัวใจ ตั้งแต่วันที่เจ้าจากไป บ่มีมื้อใดที่ข้อยบ่คิดฮอด โอ้ย สูง คนจนจนแบบข้อยจะบ่เอา บ่มีเงินมีทองไปสู้เขา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตั้งบงกินเหล้าอยู่ที่เถียงนาน้อยที่เคยมีสองเรา หายใจเข้าใจออกก็คิดฮอด ความฮักเราถึงว่ามันไปบ่รอด ได้แต่เก็บเจ้าในใจตลอด ในวันที่เธอสิ้นหวัง เพลงหยังน้อบัดนี้ เดี๋ยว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 ขอเขียน ขอเขียนก่อนนะ เอ้า ผิดอัน ในวันที่เธอสิ้นหวัง ของใครวะ แถมไม่ลงคอร์ดให้ด้วยนะ เจริญละ เอ้า ทำไมมันไม่ลงให้อ่ะ แบบไหนอ่ะ ไลฟ์สดแบบไหนใครจะไปเอา แล้วจะให้ไลฟ์แบบไหนครับ ผมเพิ่งไลฟ์เนี่ย สรุปหาไม่เจอครับ ฟังเพลงดีกว่า ครับ ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่าผมก็เพิ่งขึ้นมาไลฟ์ ก็แค่มาลองดู โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ไม่เปิดเพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม หาแล้วมันไม่มี นี่ ในวันที่เธอสิ้นหวังอ่ะ มันไม่ลงคอร์ดให้นะ มันมีแค่เนี้ย เนี่ย มันไม่ลงคอร์ดให้ มันมีแค่เป็นเพลงอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวจะ เพลงนี้ใช่ไหม มันไม่ลงให้ มันไม่ลงคอร์ดให้ด้วย อันนี้นะ ฮะ อย่าบอกว่าเป็นเพลงอันนี้นะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อย่าบอกว่ามันเป็นเพลงนี้นะ ห่วยจะมาหวานแนวนั้นเนาะ โอ้ย เปิดกันมากกระสมน้ำหนาเลย สมน้ำหนาได้เทือแท้ เอาเทือเดียวกับพ่อดาคุบา โอ้ยเนาะ จากกระสมน้ำหนากันโพด พ่อดะมัง พ่อแล้ว อืม นี่ยังมาบอกให้ข่อยอีกอยู่ <laughs> เพลงนี้ใช่ไหมพี่ เพลงนี้ใช่ไหม โอ้ย อันนี้ก็รู้สมน้ำหนาแล้วแต่ห่วย นี่ ยังบ่หยุดเบาอยู่ และถึงล้านวิวเสยนะเพลงนี้นะ บ่ฮู้น้องก็บ่ฮู้คือกัน ลองเล่าให้ฟังหน่อยดิไอ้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 เพลงนี้มันมีที่มาจากไหนเนี่ยฮะ แน่สมน้ำหนาเบิดเพลง ในวันที่เธอสิ้นหวัง กรุณาฟังเพลงนี้นะ สมน้ำหนา นี่ ร้องเพลงนี้นะ แต่ผมไม่เคยฟังอะ ส่งให้เขาได้ฮอดจอดถึง ให้เขานั้น จริงอ่ะ ไม่น่าโอ้ ไม่ใช่อ่ะไม่แมนไม่แมนหรอก ก็คือความคิดถึงเธอ ไม่เป็นไรก็ ไม่ได้อันนี้อยู่แล้วก็แค่ลองมาทดลองดูว่ามันเอ่อยังไงเห็นเขาพูดกันมาไลฟ์ในอ่า YouTube YouTube เนี่ยไม่เคยไลฟ์ เดี๋ยวก็ลงอ่ะ